ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเพิ่งจะได้มีโอกาสดู Blue Eye Samurai นะครับซามูไรตาฟ้าแอนิเมชันแนว adventure ผจญภัยที่เข้าฉายทาง Netflix เมื่อปลายปีที่แล้ว และบอกตรงนี้เลยว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยคือที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับผมเลย Blue Eye Samurai นะครับนำเสนอเรื่องราวของมิสุนะครับซามูไรสาวที่มีแม่เป็นชาวญี่ปุ่น และพ่อซึ่งเป็นฝรั่งซึ่งกระทำชำเราแม่ของนางจนนางเกิดมานะฮะมิสุเองก็ต้องเติบโตมาอย่างหลบๆซ่อนๆกับแม่เพราะว่ามิสุเนี่ยเป็นลูกครึ่งมีตาสีฟ้า ซึ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเลยเข้าใจว่ามิสุเนี่ยเป็นพวกปีศาจนะซ้ำร้ายนะแม่ของนางก็ต้องมาตายในกองเพลิงเนื่องจากถูกชาวบ้านเนี่ยวางเพลิงเผาบ้าน นั่นจึงเป็นจุดประกายความแค้นนะฮะให้มิสุต้องออกเดินทางเพื่อไปตามล่าพ่อของตัวเองที่ทำให้ตัวเองต้องเกิดมาและทำให้แม่ของนางเนี่ยจะต้องมาเจอกับชะตากรรมที่น่าสังเวชอย่างนี้ ว่ากันตามตรงนะแค่เรื่องย่อก็ไม่ชวนน่าติดตามแล้วใช่ไหมอืมซึ่งมันก็ไม่มีอะไรผิดนักหรอกเพราะมันก็เป็นแค่การออกเดินทางตามหาเบาะแสของพ่อตัวเองเพื่อล้างแค้นระหว่างทางก็จะเจอศัตรูที่บอสใหญ่ส่งมาแล้วก็ได้สมาชิกมาเข้าร่วมตีซึ่ง มันก็ไม่มีอะไรมากเนื้อเรื่องเขาเล่นท่าง่าย แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าไอการที่เขาเล่าเรื่องแบบเน้นท่าง่ายอย่างเนี้ยมันมีข้อดีจุดหนึ่งคือมันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันไม่มีฉากชวนเบื่อ คือมันมีมีตับของมัน มันเหมือนกับเป็นเอ่อเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมชงอ่ะ ชงกินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น แต่จุดขายของเขาจริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเนื้อเรื่องหรอกครับ เขาจะเน้นไปทางเรื่องของซีนอารมณ์ เน้นฉากแอคชั่น เน้นการพัฒนาของตัวละครทั้งด้านความสามารถและด้านของอารมณ์ เน้นว่าทำยังไงที่จะทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละคร แล้วก็มีซีนโหดๆแบบฆ่าเป็นฆ่าหรือซีน สิบแปด บวกแบบเห็นจะจะเห็นเห็นหมดเลยเห็นยันอวัยวะอวัยวะเพศ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพเนี่ย Blue Eye Samurai ก็เหมือนกับเป็นพวกการ์ตูนดิสนีย์ทั่วไปอะครับตัวเอกออกผจญภัยทั่วไปอะแหละแต่ Blue Eye Samurai เนี่ยไม่ได้นำเสนอออกมาแบบใสๆไงเวลาฆ่าเนี่ยเขาก็ฆ่าเป็นฆ่าตายเป็นตายรวมถึงซีนดราม่าก็ทำออกมาได้ถึงพริกถึงขิง อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Blue Eye Samurai แตกต่างไปจากแอนิเมชันดิสนีย์ทั่วไปคือตัวเอกของเราเนี่ยมิสุเนี่ยเขาไม่ใช่พวกฮีโร่แบบรักความยุติธรรมขนาดนั้น มิสุเนี่ยจะออกไปทางแนว anti-hero ทำทุกอย่างเพื่อให้ภารกิจของตัวเองสำเร็จทำให้ภารกิจตัวเองลุล่วง มีใครสั่งให้ไปฆ่าใครก็ยอมไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเพื่อแลกกับเบาะแสในการตามล่าพ่อตัวเอง รวมถึงฉาก สิบแปด บวกที่ต้องบอกเลยว่าเขาทำออกมาได้สุดจัดมาก เอาแค่ฉากเฉลยว่ามิสุเนี่ยเป็นผู้หญิงนี่กูก็ตกตะลึงนะ คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่ามิสุเนี่ยนางเนี่ยเป็นสาวที่แต่งกายเลียนแบบผู้ชายเพื่อไม่ให้คนดูถูกเพื่อไม่ให้คนเหยียดหยาม แต่ฉากที่เฉลยว่านางเป็นผู้หญิงเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าจะเฉลยยังไงว่าจะเฉลยยังไงว่าจะเฉลยด้วยการที่ให้นางพูดมาตรงๆหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่กลายเป็นว่าปล่อยให้นางมายืนแก้ผ้าลอนจอนโชว์นมโชว์จิ๋มซึ่งแบบเฮ้ย มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าฉาก สิบแปด บวกอนาจารพวกนี้ไม่ใช่ว่าเขาทำออกมาเป็นแอนิเมชันโป๊โป๊ปลุกเร้าอารมณ์อะไรพวกนั้นไม่ใช่ คือสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยเขาแค่ต้องการเล่นกับความรุนแรงแบบสุดโต่ง ตรงไหนรุนแรงได้ตรงไหนใส่เข้าไปได้เขาใส่ให้สุดไปเลย ผมขอยกตัวอย่างฉากในซ่องหน่อยนะฮะฉากแถวย่านโคมแดงในย่านโคมแดงของพวกชาวยุคสมัยยุคสมัยเอโดะเนาะซึ่งซีนที่เขาเล่นกับพวกอีตัวโสเภณีพวกนี้เขาเล่นได้ดุเด็ดเผ็ดมันมากผมบอกเลย อีกอย่างที่ผมชอบคือเขาทำออกมาได้วิตถารดี พูดจริงๆนะเขาทำออกมาได้ดูวิตถารมันดูชวนขนลุกอะมากกว่าจะเป็นเรื่องของการปลุกเร้าอารมณ์ และฉากวิตถารพวกนี้มันเหมือนกับเขาพยายามที่จะ เล่นไปทาง satire เสียดสีสังคมนิดๆสังคมของยุคสมัยญี่ปุ่นสมัยนั้นที่ไม่ยอมเปิดรับเรื่องพวกนี้เลย อยากจะมีซีนที่เล่นเซ็กแบบพิสดารการเอาเชือกมารัดเอาแส้มาฟาดอะไรพวกนี้ซึ่งเห็นแล้วเราเราแอบขนลุกอะและตัวผมเองนะผมเชื่อว่าในยุคสมัยนั้นอะมันก็มีเรื่องพิสดารพันลึกอย่างเนี้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ใน part ของตัวละครเนี่ยคือแน่นอนแหละว่าเราเนี่ยจะอยู่กับมิสุเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง แต่ตัวละครหลักหรือตัวประกอบอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้มีมิติเหมือนกันนะโดยผมจะขอหยิบยกตัวละครที่ผมอยากพูดถึงสามตัว ตัวแรกนะครับคือริงโกะริงโกะจะเป็นตัวละครที่ออกไปทำตัวโจ๊กนิดๆเขาจะคอยมาตามมิสุไปทุกที่เพื่อขอให้มิสุเนี่ยรับตัวเองเป็นลูกศิษย์เพราะตัวเองเนี่ยเฝ้าฝันว่าอยากจะเป็นซามูไรผู้ยิ่งใหญ่สักวันหนึ่งภายนอกเนี่ยริงโกะจะดูไปทางเป็นตัวเปิ่นๆตัวขี้ขลาดประจำเรื่องบุคลิกอ้วนๆแขนก็ด้วนพูดก็มากแต่ถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยพอเรารู้จักกับริงโกะได้มากขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่าริงโกะเป็นตัวละครที่กล้าหาญและอดทนมากแถมริงโกะยังเป็นตัวละครที่ทัศนคติดีมองโลกในแง่บวกมองโลกในแง่บวกนะไม่ได้ไม่ใช่ว่าเป็นพวกโลกสวยอะไรนะคือเขาก็ยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแต่เขาก็ยังอยู่กับความเป็นจริงผมชอบตัวละครริงโกะมากนะคือริงโกะเนี่ยเหมือนเขาเป็นตัวแทนของคนที่ชีวิตเนี่ยแทบจะสิ้นหวังแล้วทำได้แค่ใช้ชีวิตไปวันๆแต่ไม่ใช่คนที่ละทิ้งความหวังในขณะเดียวกันริงโกะเองก็มีความเด็ดขาดมากพอที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยมิสุเนี่ยเขาเป็นซามูไรที่ไม่เลือกวิธีการและสุดท้ายริงโกะมันก็รับไม่ได้กับสิ่งที่มิสุทำในบางเรื่องมันก็เลยแยกทางกับมิสุแต่ก็ออกแนวไปทางซึนเดเระนะแบบปากก็บอกว่าแยกทางแต่จริงๆแล้วก็ยังแอบคอยตามเพื่อไปคอยช่วยเหลืออยู่เสมอตัวละครถัดมาที่ผมจะพูดถึงก็คือไทเกนไทเกนเป็นซามูไรที่มีระดับหน่อยเหมือนกับเป็นขุนศึกเลื่องชื่อของราชวงศ์ซึ่งในอดีตเนี่ยไทเกนก็เคยเป็นตัวร้ายที่รังแกมิสุมาก่อนในสมัยเด็กๆแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยก็มีเหตุให้ไทเกนกับมิสุเนี่ยต้องมาสู้กันซึ่งไทเกนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปทำให้ไทเกนเนี่ยเสียศักดิ์ศรีโดนไล่ออกจากวังโดนยกเลิกงานมั่นตัวเองทำให้ไทเกนเนี่ยต้องออกตามล่ามิสุเพื่อทวงศักดิ์ศรีของตัวเองคืนเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะปูมาเหมือนกับว่าไทเกนเนี่ยจะเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องแต่ที่จริงแล้วเนี่ยไทเกนมันก็เป็นแค่ตัวละครที่มีอีโก้สูงมีความหยิ่งทะนงหยิ่งจองหองแต่ในขณะเดียวกันไทเกนก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นซามูไรสูงเช่นกันผมว่าไทเกนมีศักดิ์ศรีมากกว่ามิสุด้วยซ้ำไปนะอย่างมันจะมีซีนที่ไทเกนเนี่ยตามหามิสุซึ่งพบว่ามิสุเนี่ยสลบอยู่ซึ่งถ้าไทเกนเนี่ยสังหารมิสุตอนนั้นแล้วเอาหัวของมิสุกลับไปที่วังเขาก็จะได้ศักดิ์ศรีของเขาคืน แต่ไทเกนเลือกที่จะไม่ทำไทเกนเลือกที่จะพามิสุไปรักษาเพื่อรอให้มิสุเนี่ยหายดีแล้วค่อยมาดวลกันใหม่อย่างสมศักดิ์ศรีแต่ถ้าเป็นมิสุผมมองว่ามิสุไม่ได้มีศักดิ์ศรีของความเป็นซามูไรมากพอที่จะไว้ชีวิตคนได้ง่ายๆขนาดนั้นก็อย่างว่าแหละมิสุเขาจะออกไปทางสายโรนินซะมากกว่าพวกซามูไรไร้สังกัดและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปฆ่าพ่องของทั้งสามหน่อนะครับมิสุไทเกนและก็ริงโกะช่วงระหว่างการเดินทางเนี่ยไอ้ไทเกนมันก็จะบอกตลอดนะว่ากูจะไม่ยอมให้ใครฆ่ามึงเด็ดขาดเพราะกูคนเดียวเท่านั้นที่จะฆ่ามึงได้ในช่วงแรกๆเนี่ยผมมองว่าไทเกนมันก็คิดอย่างนั้นจริงๆแหละแต่พอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมมองว่าจริงๆแล้วไทเกนมันเริ่มที่จะมองมิสุเป็นเพื่อนไปแล้วเราก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้นของสองคนนี้และอีกอย่างนะผมแอบคิดนะว่าไทเกนน่ะรู้แล้วด้วยว่ามิสุเป็นผู้หญิงแต่ผมค่อนข้างจะเฉยๆกับความสัมพันธ์ของไทเกนกับมิสุนะผมกลับไปชอบความสัมพันธ์ของไทเกนกับริงโกะมากกว่าคือสองคนนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ามันเป็นสองคนที่เป็นขั้วตรงข้ามกันอย่างชัดเจนริงโกะเนี่ยก็จะออกไปทางซื่อๆมองโลกในแง่บวกไม่ได้ยึดติดกับอะไรในขณะที่ไทเกนเนี่ยจะเป็นพวกอีโก้จ๋าหยิ่งทะนงชอบดูถูกชาวบ้านช่วงแรกๆเนี่ยเราเห็นว่าไทเกนเนี่ยดูจะเหยียดริงโกะอยู่เนืองๆนะแบบแกเนี่ยน่าจะเป็นสุดยอดซามูไรแขนก็ด้วนอ้วนก็อ้วนแต่พอได้ผ่านอะไรมาด้วยกันได้ร่วมต่อสู้ด้วยกันมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้เนี่ยแน่นแฟ้นมากขึ้นเราเห็นว่าไทเกนจะเริ่มวางอัตตาของตัวเองลงมีการเล่นหยอกล้อกับริงโกะกอดคอพูดคุยเฮฮาอย่างมันจะมีซีนที่ช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่เนี่ยมีปัญหากับมิสุต่างฝ่ายต่างแยกตัวออกจากมิสุแล้วก็ทั้งคู่ก็มาเจอกันแล้วก็ด่ามิสุให้ฟังกันเนี่ย <laughs> ซึ่งผมมองว่ามันดูน่ารักดีเออผมเพิ่งนึกออกตอนอัดคลิปเลยคู่นี้ถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกภาพของเอ่อเรื่องไอเอสไอซิดกับดิเอโกอีกตัวละครหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับก็คือองค์หญิงอาเคมิคือจริงๆนางก็ยังไม่ใช่องค์หญิงเต็มตัวหรอกนะในช่วงต้นเรื่องเนี่ยนางก็เป็นลูกคนใหญ่คนโตคนนึงนั่นแหละและก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนางเป็นคู่หมั้นของไทเกนแต่พอไทเกนพ่ายแพ้ให้กับมิสุเนี่ยพ่อของเธอก็ให้สั่งให้ยกเลิกงานหมั้นแล้วก็คลุมถุงชนซึ่งคราวนี้พ่อของเธอให้เธอไปแต่งงานกับลูกชายของโชกุนเดิมที character ของอาเคมิเนี่ยนางก็จะเป็นเหมือนกับลูกคุณหนูเอาแต่ใจนิดๆชอบทำอะไรบุ่มบ่ามวู่วามแต่ก็มีความอ่อนแออย่างตอนที่นางหนีออกจากปราสาทเพื่อไปตามหาไทเกนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่านางเนี่ยร้องไห้งอแงอยากกลับปราสาทแล้วแต่มันก็จะมี conflict บางอย่างที่ทำให้นางเปลี่ยนแปลงไปแต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงไปเป็นนักรบที่กล้าหาญแบบมู่หลานอะไรอย่างนั้นนะฮะเราจะเห็นว่าในช่วงระหว่างการผจญภัยตามหาไทเกนของนางเนี่ยนางเริ่มจะใช้ความเป็นสตรีเพศของนางให้เกิดประโยชน์ประกอบกับความรู้ไหวพริบของนางเนี่ยที่หลอมรวมกันได้เป็นอย่างดีอย่างมันจะมีซีนที่นางต้องแฝงตัวไปในย่านโคมแดงก็คือซ่องอะแหละแล้วแม่เล้าคนนึงเนี่ยก็บอกให้นางเนี่ยไปบำเรอกามให้กับลูกค้าคนนึงที่ออกไปทางแนววิปริตหน่อยๆด้วยความที่นางก็ไม่ได้เป็นสาวหากินนะนางก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณได้สุดยอดมากหลอกล่อให้ลูกค้า กูผมผมผมไม่ได้หยาบคายนะพูดจริงนะหลอกล่อให้ลูกค้าชักว่าวเองอ่ะอืมซีนเนี้ยกูตบมือให้นางเลยว่าแม่งฉลาดจริงๆไอ้เหี้ยยอมรับเลยยอมรับว่าโอ๊ยเขาคิดบทอย่างตรงนี้ได้ยังไงวะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของนางแบบสุดโต่งขึ้นเรื่อยๆซึ่งผมมองว่าในซีซั่นถัดไปเนี่ยหลังจากที่นางได้ขึ้นเป็นองค์หญิงเต็มตัวแล้วมันจะมีความน่าสนใจและบทน่าจะเทไปทางนางเยอะมากพอสมควรจริงๆมีอีกตัวละครหนึ่งที่ผมควรจะต้องพูดถึงนะแต่ผมไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่ก็คือตัวร้ายหลักของเรื่องอบายจาฟาวเลอร์ก็คือเส้นชัยที่มิสุจะต้องไปจัดการนั่นแหละต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่ามิสุต้องการฆ่าพ่อของตัวเองที่เป็นฝรั่งนะใช่แต่ตัวของมิสุเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นพ่อของนางหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้รู้แค่ว่าเป็นฝรั่งเป็นชาวต่างชาติซึ่งนางก็มีเบาะแสว่าคนที่จะเป็นพ่อของนางเนี่ยมีอยู่สี่คนคนหนึ่งเนี่ยถูกมิสุเนี่ยจัดการไปแล้วแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นซีนนี้ส่วนหนึ่งในสามคนที่เหลือเนี่ยที่สันนิษฐานว่าจะเป็นพ่อของนางเนี่ยก็คือไอ้ฟาวเลอร์เนี่ยแหละฟาวเลอร์เป็นตัวละครที่ตัวร้ายจ๋าๆ stereotype มึงนี่แม่งแบบออกมาชัดเจนเลยว่าเหี้ยไม่มีชิ้นดีเลยอย่างที่ผมบอกไปแหละเขาเหมือนกับพวกตัวร้ายดิสนีย์ซึ่งแบบพอเราเห็นร้อยเมตรก็รู้แล้วว่ามึงเป็นตัวร้ายแล้วผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่ขาดเสน่ห์ถึงแม้ว่าหนังจะใส่ความดิบเถื่อนความวิตฐานลงไปให้กับตัวละครตัวเนี้ยซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมชอบนะแต่โดยองค์รวมของมันแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ผมรู้สึกอยากพูดถึงเท่าไหร่ให้พูดง่ายๆอ่ะอบายจาฟาวเลอร์เป็นตัวร้ายที่ character ค่อนข้างจะเชยสะบัดเลยไหนๆก็พูดถึงตัวละครหลักกันไปเกือบหมดแล้วขอเจาะไปที่นางเอกของเราอย่างมิสุบ้างนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นไปช่วงต้นเรื่องแหละว่ามิสุเนี่ยเป็นตัวละครที่ออกไปทาง anti-hero คือเป็นตัวเอกที่ไม่ได้มีความเป็นฮีโร่จ๋าๆซึ่งในช่วงต้นๆเนี่ยเราจะรู้แค่ว่านางอ่ะตามล่าพ่อตัวเองที่เป็นฝรั่งแต่หนังจะไม่ได้เล่าปูมหลังอะไรมากนักจนมาถึง อี พี ที่ห้าซึ่งเป็นการเปิดปูมหลังของมิสุทั้งหมดว่าเพราะเหตุผลกลใดเนี่ยมิสุถึงได้กลายเป็นโรนินที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ซึ่งผมมองว่า อี พี ที่ห้าเนี่ยเป็น part ของช่วงดราม่าที่ทำออกมาได้สุดยอดมากคืองี้มิสุเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความโหดเหี้ยมพอตัวอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเรื่องแหละแต่มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้นางเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตแบบหญิงสาวชาวบ้านทั่วไปอีกครั้งแต่เหตุการณ์หลังจากตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เปิดแผลทำลายความความหวังของมิสุอะทำให้มิสุกลับมาโหดเหี้ยมคูณสองเข้าไปอีกตรงนี้ต้องไปดูกันเองนะครับใน อี พี ที่ห้ามึงดูแค่ อี พี นี้ อี พี เดียวก็ได้คุ้มแล้วผมกล้าพูดเลยว่าในบรรดาแปด อี พี เนี่ย อี พี ที่ห้าเนี่ยช่วงดราม่าเนี่ยเป็นซีนที่ดีที่สุดเป็น อี พี ที่ดีที่สุดแต่มีอยู่ซีนเดียวนะในทั้งหมดแปด อี พี เนี่ยเป็นซีนสั้นๆซีนเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าติดมากๆคือซีนที่มิสุเนี่ยบุกเข้าไปในปราสาทผมติดเรื่องของ sound มากอ่ะคือมันเป็นการต่อสู้กันของซามูไรใช่ไหมแต่เขาเปิดเพลงสไตล์ rock and roll ของชาวฝรั่งอ่ะซึ่งมันดูตลกมากอ่ะมันดูขัดแย้งกันสุดๆแล้วมันไม่ได้มีความแบบดูมันหรือว่าดูเข้ากันเลยอ่ะกลายเป็นดู idiot ไปด้วยซ้ำไม่รู้ว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกติดกับฉากนี้บ้างไหมฮะอยู่ในช่วงต้นๆของ อี พี ที่หกส่วนด้านเนื้อเรื่องก็อย่างที่ผมบอกไปนะมันเป็นเส้นตรงมันก็ไม่มีอะไรมากสุดท้ายเป็นยังไงก็เป็นการรวมพลังกันเพื่อปราบตัวร้ายประมาณอย่างนั้นแต่เขาจะไปเน้นเรื่องของซีนเรื่องของการทำซีนแอคชั่นซีนอารมณ์ซีนดราม่าการพัฒนาของตัวละครทั้งด้านความคิดและก็ความสามารถซึ่ง มันทำให้เราเกาะติดกับหนังและอินไปกับหนังได้เรื่อยๆ แถมยังไม่มีฉากน่าเบื่ออีกต่างหาก ต่อจากนี้ผมจะขอ spoil ตอนจบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในซีซั่นสองนะที่ผมจะวิเคราะห์ ซึ่งถ้าไม่พูดถึงตอนจบของซีซั่นแรกมันก็จะเท้าความถึงซีซั่นสองไม่ได้สำหรับคนที่ดูแล้วนะครับก็คงจะทราบกันดีว่ามิตสุเนี่ยก็ไปเจอกับฟาวเลอร์และอบายจาฟาวเลอร์ซึ่งอบายจาฟาวเลอร์บอกว่าตัวมันเนี่ยไม่ใช่พ่อของนาง และมิตสุก็จับตัวอบายจาฟาวเลอร์ขึ้นเรือเพื่อล่องเรือไปยังลอนดอนประเทศอังกฤษ นั่นแปลว่าซีซั่นสองเนี่ยเราจะต้องบุกไปยังอังกฤษแล้วนะบอกตรงๆว่าในซีซั่นสองเนี่ยผมไม่ค่อยจะอินกับเรื่องของมิสุเท่าไหร่แล้ว แต่ผมสงสัยว่าตัวละครหลักๆสามตัวเนี่ยอย่างองค์หญิงอย่างไทเกนอย่างริงโกะเนี่ยจะตามไปอังกฤษกับนางด้วยไหม ซึ่งผมว่าน่าจะตามไป แต่จะตามไปยังไงอีกเรื่องหนึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นเหมือนกับผมเดาเอาเองนะ ทางราชวงศ์ของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมีเรื่องต้องไปกระชับสัมพันธไมตรีกับทางประเทศอังกฤษเลยต้องล่องเรือไประหว่างนั้นก็จะมีองค์หญิงอาเคมิซึ่งอยู่ในราชวงศ์แน่นอน อีกคนหนึ่งก็คือไทเกนซึ่งก็เหมือนกับเป็นขุนนางของราชวงศ์ ส่วนริงโกะก็อาจจะติดสอยห้อยตามไปด้วย ก็อาจจะไปปะกันไปเจอกันที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งผมไม่คิดว่าในซีซั่นสองเนี่ยเขาจะต้องมาเสียเวลาสร้างตัวละครใหม่เพื่อต้องให้คนดูเนี่ยมาเสียเวลาในการผูกพันกับตัวละครอีกครั้งหนึ่งหรอกเขาก็แค่ใช้ของเดิมนั่นแหละแต่ติดปัญหาว่าจะให้ตัวละครเดิมเนี่ยติดสอยห้อยตามมิสุไปยังไงแค่นั้นเองสำหรับหนังเรื่องนี้นะทั้งลายเส้นที่โคตรดีงามเลยมันกึ่งๆจะเป็น ทรี ดี นิดๆรวมถึงด้านเนื้อเรื่องด้านซีนอารมณ์ต่างๆซีนดราม่าซีนแอคชั่นความเล่นแบบสุดโต่งต่อความรุนแรงของเนื้อเรื่องเนี่ยผมมองว่าหนังเรื่องนี้หาตัวจับยากมากๆสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับเอาไปเลยสิบเต็มสิบคะแนนครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในบ่นหนังเรื่องถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ